สวัสดีครับผมวันนี้ Mazda 2นะครับ Mazda 2ตัวแรก Elegance นะครับ มีอาการก็คือ บิดสตาร์ทและดังแก๊กแก๊กหน้าเครื่องนะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ก็ปกตินะครับ บิดดังแก๊กเลยนะครับ คือ ปัญหาก็คือตัว นี่นะครับ ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไดสตาร์ทถ่านยังไม่หมดนะครับ ถ่านยังไม่หมด แต่ว่าฝุ่นที่อยู่ เนี่ยดูนะครับ ฝุ่นเกาะตัวทุ่นนี่ครับ ฝุ่นเกาะตัวทุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับ ยังไม่สึกนะครับ ยังไม่สึกฝุ่นนะครับ ทำให้เวลาที่เราสตาร์ทแล้วมันดังแก๊ก นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ แก๊กนะครับ ไดเตะนะครับ แต่ว่า ตัวทุ่นเนี่ยไม่หมุนนะครับ เตะปุ๊บเพื่อยกตัวนี้เอาขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วตัวนี้จะทำหน้าที่ตัวเป็นตัวหมุน หมุนเหมือนมอเตอร์นะหมุน พอหมุนปุ๊บเนี่ยมันไม่หมุนแล้วมันก็เนี่ย มันไม่หมุนฝุ่นมันเยอะนะครับไอ้บังตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ติดต่อทีมงานช่างเด่นได้ที่ครับ 0868132317